ค่ะ ต่อไปเราก็จะมา รับฟังนะคะการบรรยายในเรื่องโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษานะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยหัวข้อประเด็นอะไรบ้างเราจะ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ โครงสร้างของหลักสูตรสถานศึกษานะคะ ประกอบไปด้วย2ส่วนใหญ่ๆก็คือ โครงสร้างเวลาเรียนนะคะ และโครงสร้างหลักสูตรชั้นปีนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาดูเวลาเรียนที่หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 กำหนดก่อนนะคะ อันนี้เราก็คงนำเรียนคร่าวๆไปก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูตัวโครงสร้างนะคะ จากในตารางนะคะ ตารางเวลาเรียนนะคะ เวลาเรียนของหลักสูตรแกนกลาง 51 นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ด้วยกันนะคะ เวลาเรียนนะคะ ก็จะมีระดับเวลาเรียนประถมมัธยมต้นนะคะ เวลาเรียนรวมเวลาเรียนพื้นฐาน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ รายวิชาที่สถานศึกษาจัดเพิ่มเติมตามความพร้อมนะคะ ทีนี้ตรงหมายเหตุนะคะเห็นว่าหมายเหตุเขาจะบอกเลยว่าชั้นป.1 ถึงป.3 นะคะ อาจจัดเวลาเรียนเพิ่มเติมให้เป็นเวลาสำหรับสาระการเรียนรู้ พื้นฐานนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและคณิตศาสตร์นะคะ อันนี้เขาบอกว่าอาจนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าความพร้อมบริบทนะคะ ของโรงเรียนนะคะ ถ้าจัดได้นะคะ เขาก็อยากให้จัดในเรื่องของ ภาษาไทยนะคะ คณิตศาสตร์นะคะ แล้วที่เพิ่มมาอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ ภาษาอังกฤษนะคะ ในเรื่องการสื่อสารก็คือ ถ้าเป็นไปได้เขาก็จะให้จัดนะคะ 200 ชั่วโมงต่อปีนะคะ ใน 3 กลุ่มสาระนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้คุยรายละเอียด ต่อไปนะคะ จากตารางจะเห็นว่า กลุ่มสาระไทยคณิตวิทย์นะคะ สังคมนะคะ ทุกกลุ่มสาระเลยก็คือจัดสรรตามความเหมาะสม แต่ว่าประวัติศาสตร์นะคะ มีประวัติศาสตร์เท่านั้นที่เขาฟิกลงไปเลยว่า ให้เป็น 40 ชั่วโมงต่อปีนะคะ ในระดับประถมก็หมายความว่าป.1 ถึงป.6 นะคะ ต้องเรียนวิชาประวัติศาสตร์ 40 ชั่วโมงต่อปีนะคะ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ก็จัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ 40 ชั่วโมงต่อปี เช่นกันนะคะ อันนี้คือที่เขา ฟิกตัวเลขให้เลย นอกนั้นก็คือสามารถ บูรณาการจัดสรรเวลาตามความเหมาะสม ตามความเหมาะสมในที่นี้มาจากไหนก็หมายความว่า โรงเรียนต้องไปวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดนะคะ ว่าเราจะสามารถจัดมาตรฐานการเรียนรู้ ร่วมกันได้ไหมบูรณาการได้ไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับความพร้อมนะคะ อันนี้คือในเรื่องของเวลาเรียนที่หลักสูตรแกนกลางกำหนดไว้นะคะ เราจะมาดูในส่วนของการจัดสรรเวลาเรียนนะคะ ในรายวิชาพื้นฐานนะคะ ผู้เรียนต้องมีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่หลักสูตรแกนกลางกำหนด ก็คือเรียนให้ครบ 8 รายวิชานะคะ แล้วก็คุณภาพ มาตรฐานนะคะ ต้องครบตัวชี้วัดต้องครบนะคะ ในการจัดเวลาเรียนต้องให้สอดคล้องกับเกณฑ์การจบ และคำนึงถึงศักยภาพของผู้เรียนด้วยนะคะ จัดเวลาเรียนให้สอดคล้องกับเกณฑ์การจบก็คือ ผู้เรียนต้องมีวิชาพื้นฐานนะคะ ในระดับชั้นนะคะ ก็คือรวมรายวิชาพื้นฐานต้องได้ 840 นะคะ ในระดับประถมนะคะ ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 880 นะคะ อันนี้เราต้องดูที่เกณฑ์การจบด้วยนะคะ มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนคือ 120 นะคะ รายวิชาเพิ่มเติมระดับประถมต้องไม่น้อยกว่า 40 ระดับมัธยมต้องไม่น้อยกว่า 200 ชั่วโมงนี้นะคะ ในส่วนของวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ เราจะบริหารจัดการยังไงนะคะ เราก็ทางเขตพื้นที่ได้มีหนังสือแจ้งไปที่โรงเรียนนะคะว่าในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ สถานศึกษาทุกแห่งยังคงต้องจัดการเรียนการสอนหน้าที่พลเมืองนะคะ เพื่อให้เป็นเป้าหมายของการจัดก็คือ เพื่อส่งเสริมการสร้างความเป็นพลเมืองดีของชาตินะคะ ตามความพร้อมและบริบทของสถานศึกษานะคะ โดยมีทางเลือกในการจัดการเรียนการสอน4ทางเลือกนะคะ ในครั้งที่แล้วนะคะ ในเรื่องหลักหน้าที่พลเมือง เคยมีหนังสือแจ้งว่าให้จัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมและเป็นบังคับนะคะ แต่ในฉบับปรับปรุง 2560 นะคะ เราจะมีทางเลือกให้โรงเรียนทั้งหมด 4 ช่องทางเลือกนะคะ ก็คือ เพิ่มวิชาหน้าที่พลเมืองในหลักสูตรสถานศึกษา โดยจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม นะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษานะคะ ตัวนี้เป็นรายวิชาเพิ่มเติมต้องมีวัดผลรายวิชาเพิ่มเติมในวิชาหน้าที่พลเมือง นะคะ เป็นรายวิชาเพิ่มเติมก็หมายความว่าต้องมีรหัสวิชาในกลุ่มสังคมนะคะ ต้องมีรหัสรายวิชาด้วยนะคะ อันที่สองถ้าไม่จัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ก็สืบเนื่องจากเราอาจจะมีครูน้อยนะคะ ไม่เพียงพอในการที่จะจัดเป็นรายวิชาได้หนึ่งรายวิชา เราก็อาจจะบูรณาการนะคะ บูรณาการกับการเรียนรู้ในรายวิชาอื่นนะคะ รายวิชาอื่นในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นในวิชา เพิ่มเติมในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษานะคะ ในวิชาพื้นฐานหรือเพิ่มเติมในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษานะคะ ก็คือวัดผลรวมอยู่ในรายวิชานั้นนะคะ นั้นๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือบูรณาการในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วัดผลรวมอยู่ด้วย เพียงแต่ว่าเราต้องบอกให้ชัดเจนว่า รวมอยู่ในเนื้อหาอะไรนะคะ มีการวัดผลประเมินผลในเรื่องหน้าที่พลเมืองวัดยังไง ต้องชี้ให้เห็นว่าเราดำเนินการจัดการเรียนการสอนอยู่ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เพิ่มเป็นวิชาเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าโรงเรียนอาจจะบูรณาการกับการเรียนรู้ในรายวิชาพื้นฐาน หรือรายวิชาเพิ่มเติมในกลุ่มสาระอื่น นะคะ กลุ่มสาระอื่นก็วิทย์คณิตไทยภาษาอังกฤษที่ไม่ใช่กลุ่มสาระสังคมนะคะ เสร็จแล้วเราก็วัดผลรวมอยู่ในรายวิชานั้นๆ อันนี้ก็ได้เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ หรือนะคะ บูรณาการการเรียนรู้กับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมโครงการโครงงานหรือวิถีชีวิตประจำวันในโรงเรียนนะคะ เราก็วัดผลการผ่านนะคะ วัดผลผ่านไม่ผ่านตามลักษณะของกิจกรรมนะคะ ทั้งนี้สถานศึกษาควรระบุได้ว่า เราจัดการเรียนการสอนหน้าที่พลเมืองในลักษณะใด ผลการจัดบรรลุเป้าหมายหรือไม่นะคะ ก็คือทำเป็นลายลักษณ์อักษรไปเลยนะคะว่าวิชาหน้าที่พลเมือง เราจัดการเรียนการสอนอย่างไร จัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม บูรณาการในกลุ่มสาระสังคม บูรณาการในวิชาอื่นนะคะ หรือว่าจัดให้อยู่ในรูปของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโครงการโครงงาน ชุมนุม นะคะ อันนี้ได้หมดนะคะ เพียงแต่ว่าให้เราระบุ ให้เห็นว่าเราดำเนินการจัดการเรียนการสอนอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของการสอนประวัติศาสตร์นะคะ เราจะมาดูในเรื่องของการสอนประวัติศาสตร์ ก็คือ หลักสูตรแกนกลางนะคะ ก็คือได้ ฟิกไว้ให้เลยนะคะ ก็คือถ้าว่าบังคับก็คือบังคับเลยนะคะว่า วิชาประวัติศาสตร์ให้เป็นอีกหนึ่งรายวิชานะคะ ในสาระสังคม มียกเว้นในกลุ่มสาระเดียวนะคะ ของสังคมศึกษานะคะ ในระดับประถมที่ให้เปิดเป็นอีกหนึ่งรายวิชานะคะ ก็คือวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ให้เป็น 40 ชั่วโมงต่อปีในระดับประถมศึกษานะคะ ทั้งมัธยมศึกษาตอนต้นด้วยนะคะ คือเปิดเป็นอีกหนึ่งรายวิชานะคะ อันนี้อยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นรหัสของรายวิชานี้ก็จะขึ้นต้นด้วยสอเสือนะคะ ในเรื่องของการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะคะ ที่ทางสพฐนะคะ ก็มีนโยบายนะคะ แล้วก็มีหนังสือแจ้งไปยังสถานศึกษาทุกแห่งนะคะว่า ให้จัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษในชั้นป.1 ถึงป.3 นะคะจำนวน 200 ชั่วโมงต่อปี นะคะป.1 ถึงป.3 ให้ 200 ชั่วโมงต่อปีนะคะ โดยเสนอทางเลือก 2 ทางนะคะ ก็คือ 1 ถ้าโรงเรียนเรามีความพร้อมนะคะ มีคุณครูพอนะคะจำนวนชั่วโมงนะคะ ที่จัดสรรให้ภาษาอังกฤษนะคะ เราอาจจะจัดเป็นการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเป็นรายวิชาพื้นฐานก็คือเต็ม 200 ชั่วโมงต่อปี ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าโรงเรียนยังไม่พร้อมนะคะ โดยสภาพบริบทหลายๆอย่างนะคะ เราก็จัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษโดย ให้เปิดเป็นรายวิชาพื้นฐานอย่างน้อย 120 ชั่วโมงต่อปี อย่างน้อย 120 ชั่วโมงต่อปีนะคะ ที่เหลือนะคะ ที่เหลืออีก 80 ชั่วโมงต่อปี ให้ไปจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม นะคะ หรือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หรือกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะคะ รวมเวลาเรียนภาษาอังกฤษทั้งหมดต้องให้ได้200ชั่วโมงต่อปี อันนี้คือการบริหารจัดการเวลาเรียนของ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ
ทำอะไรกัน
ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของ การจัดการเรียนการสอนหลักสูตรต้านทุจริตนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายของสพทนะคะที่ได้แจ้งในเรื่องของหลักสูตรต้านทุจริตอีกครั้งหนึ่งนะคะคำว่าหลักสูตรต้านทุจริตนี่ไม่ใช่ว่าเราเปิดเป็นรายวิชานะคะ ก็คือในเรื่องของหลักสูตรต้านทุจริตนะคะ เราจะมีกลุ่มเป้าหมายก็คือทุกระดับชั้นเรียนนะคะ โดยแนวทางในการนำไปใช้นะคะ แล้วแต่บริบทความเหมาะสมของแต่ละโรงเรียนเหมือนกัน ลักษณะการบริหารจัดการเวลาเรียนของ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษานี้จะคล้ายๆกับการบริหารจัดการวิชาหน้าที่พลเมืองเหมือนกันนะคะ โดยมีช่องทางนะคะสำหรับให้โรงเรียนนะคะ ได้นำไปจัดดังนี้นะคะ 1. นำไปจัดทำเป็นรายวิชาเพิ่มเติมของโรงเรียน ขึ้นอยู่กับความพร้อมบริบทนะคะ อย่างโรงเรียนที่เป็นต้นแบบนะคะ ต้นแบบโรงเรียนต้านทุจริตศึกษานะคะ ก็อาจจะไปเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางที่2นะคะในการนำหลักสูตรต้านทุจริตเข้าสู่สถานศึกษาก็นำไปใช้ในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะ ช่องทางที่3นะคะนำไปบูรณาการกับการจัดการเรียนการสอนนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ไปอยู่ในสาระหน้าที่พลเมือง หรือนำไปบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆนะคะ โรงเรียนสามารถดาวน์โหลดหลักสูตรต้านทุจริตนะคะ เพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนนะคะ ได้ตามเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์ที่เขาได้ลงในเรื่องของหลักสูตรต้านทุจริตไว้ให้หมดแล้วนะคะ เราสามารถไปดาวน์โหลดมาประกอบการจัดการเรียนการสอนได้เลยนะคะ มีช่องทางให้เลือกมากมายนะคะ แล้วแต่ว่า สถานศึกษามีจุดเน้น อะไรอย่างไร แต่ก็ขอว่า ให้ระบุให้ด้วยว่าเราไปดำเนินการจัดการเรียนการสอนอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะ ก็ ยังคงใช้อยู่เหมือนเดิมนะคะ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ก็ยังมีเป็นปกตินะคะ เพียงแต่ว่าในการนำไปจัดการเรียนการสอนหรือการไปบริหารเวลา เรามีช่องทางในการดำเนินการดังนี้นะคะ ในระดับประถมศึกษานะคะ เราปรับเวลาเรียนพื้นฐานแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ได้ตามความเหมาะสมนะคะ และบูรณาการเรียนรู้นะคะ ทั้งนี้ต้องมีเวลาเรียนรวมที่กำหนดไว้ในโครงสร้างเวลาเรียนนะคะ โดยรายวิชาพื้นฐานก็ 840 นะคะ กิจกรรมที่สถานศึกษาจัดเพิ่มเติมความพร้อมจุดเน้นไม่น้อยกว่า 40 ชั่วโมง โดยผู้เรียนต้องมีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามที่กำหนดนะคะ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน120 ชั่วโมงนะคะจัดเป็นกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ได้นะคะเราจะเอาไปบูรณาการในส่วนของกิจกรรมพัฒนา ผู้เรียนนะคะ เพราะกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเราบังคับตามหลักสูตรอยู่แล้วนะคะประกอบไปด้วยกิจกรรมแนะแนวกิจกรรมนักเรียนกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์นะคะโดยเวลาเรียนรวมทั้งหมด นะคะตลอดหลักสูตรของ เวลาเรียนก็คือในระดับประถมคือไม่น้อยกว่า 1,000 ชั่วโมงต่อปีนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นี่เราสามารถไปจัดบูรณาการได้ คำว่าลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ก็หมายความว่า ลดเวลาเรียนก็คือการสอนในห้องเรียนนะคะที่สอนแบบบรรยายนะคะ เพิ่มเวลารู้ก็หมายความว่าหากิจกรรมนะคะกิจกรรมที่ให้เด็กได้เพิ่มเวลารู้ก็คือในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ได้นะคะ ส่วนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เราก็จะจัดคล้ายๆกับของระดับประถมนะคะคือเราเอาไปบูรณาการเข้าไปได้ทุกกลุ่มสาระนะคะในชั่วโมงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะก็คือลดเวลาเรียนเพิ่มเวลาตรงนี้ได้นะคะก็คือ ลดเวลาเรียนที่อยู่ในห้องเรียนที่เป็นกิจกรรมในเรื่องของ การที่ผู้เรียนนั่งเรียนอย่างเดียวนะคะก็เพิ่มเวลารู้ก็คือในเรื่องของ active learning นะคะการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะมีแหล่งเรียนรู้ภายนอกนะคะให้เด็กได้ศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองนะคะนี่คือการเพิ่มเวลารู้นะคะ เราจะมาดูจำนวนมาตรฐานการเรียนรู้ด้วยตัวชี้วัดนะคะและลักษณะของตัวชี้วัดนะคะ ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการปรับหลักสูตรในครั้งนี้นะคะซึ่งในตอนแรกๆก็ได้นำเสนอไปคร่าวๆแล้วนะคะในเรื่องของตัวชี้วัดและมาตรฐานการเรียนรู้ในเรื่องของสาระ คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วก็สังคมศึกษาและศาสนาและวัฒนธรรมนะคะในสาระภูมิศาสตร์นะคะ อันนี้ก็คงจะคร่าวๆไปนะคะในเรื่องของ ตัวชี้วัดมาตรฐานของคณิตศาสตร์นะคะอันนี้คือฉบับปรับปรุง 2560 นะคะ โรงเรียนใดที่ยังไม่ได้ปรับก็คงต้องขอให้ปรับเข้าตามนี้นะคะ โดยเฉพาะนะคะก็คือมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะคะ อันนี้ก็คือของวิทยาศาสตร์นะคะ อันนี้เราสามารถดูรายละเอียดได้นะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของสำนักวิชาการและมาตรฐานนะคะจะมีรายละเอียดไว้ให้ครบหมดเลยนะคะ ทีนี้ลักษณะของตัวชี้วัดนะคะ ลักษณะของตัวชี้วัดนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจลักษณะตัวชี้วัดนะคะเพื่อนำไปใช้ประกอบการพิจารณาตัดสินใจกำหนดเป็นรายวิชานะคะว่า เราจะกำหนดตัวชี้วัดนี้สาระนี้เรารวบได้ไหมบูรณาการด้วยกันได้ไหมนะคะความยากง่ายและลำดับความต่อเนื่องสัมพันธ์ของแต่ละตัวชี้วัดนะคะ เราจะมีฟอร์มนะคะเป็นตัวอย่างในการบันทึกการศึกษาว่า กลุ่มสาระนี้นะคะเราออกมาวางแผนร่วมกันนะคะกลุ่มสาระอย่างเช่นนะคะกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะชั้นระดับชั้นป.1 นะคะภาคระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ภาคเรียนที่1ภาคเรียนที่2นะคะ วิชานี้จำนวนกี่หน่วยกิต นะคะเราจะเอาสาระมาตรฐานตัวชี้วัดมากางก่อนนะคะเสร็จแล้วเราจะมาดูความเชื่อมโยงว่าเนื้อหาซ้ำซ้อนหรือไม่ซ้ำซ้อนเพื่อที่เราจะมาวิเคราะห์นะคะ จะได้กำหนดรายวิชาว่าสัมพันธ์กันไหมนะคะสาระมาตรฐานนะคะเรียงลำดับจากง่ายไปหายากหรือยังนะคะเราสามารถบูรณาการได้หมดนะคะ ในเรื่องของเป้าหมายนะคะทีนี้เราจะมาดูเรื่องของเป้าหมายจุดเน้นการพัฒนาผู้เรียนของท้องถิ่นและโรงเรียนนะคะ เป้าหมายจุดเน้นนะคะเพื่อให้การจัดการศึกษาของแต่ละโรงเรียนนะคะส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนนะคะตามท้องถิ่นและโรงเรียนต้องการนะคะโรงเรียนควรจะพิจารณากำหนดรายวิชา นะคะและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับเป้าหมายจุดเน้นการพัฒนาผู้เรียนของกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นนะคะซึ่งเขตพื้นที่ได้ดำเนินการจัดทำไว้ให้แล้วนะคะและความต้องการจุดเน้นของโรงเรียนนะคะเพื่อที่เราจะเอามากำหนดเป็นรายวิชาในโครงสร้างของหลักสูตรนะคะว่า ถ้าเราเน้นในเรื่องของคณิตศาสตร์นะคะ ชั่วโมงของการเรียนคณิตศาสตร์ก็อาจจะมากกว่าในรายวิชาอื่นนะคะ ถ้าเราเน้นในเรื่องของภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะชั่วโมงรายวิชาพื้นฐานเราก็อาจจะให้ วิชาภาษาอังกฤษทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับว่าความต้องการจุดเน้นจุดที่ต้องการพัฒนา หรือจุดด้อยของเราที่มีอยู่เราสามารถเอามานำมาจัดทำเป็นโครงสร้างรายวิชาได้นะคะตรงนี้เพื่อที่จะตอบโจทย์ได้ว่าหลังจากที่เราจะทำโครงสร้างรายวิชาแล้วนะคะ เราใช้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนแล้วจะทำให้บรรลุเป้าหมายที่เราได้กำหนดไว้นะคะเราก็สามารถนำมาทำเป็นโครงสร้างได้นะคะในแต่ละระดับชั้นระดับชั้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็หมายความว่าเราต้องมีการสวอตนะคะมีการสังเคราะห์สภาพปัญหาก่อนว่า บริบทของโรงเรียนเรานะคะ ต้องการ อะไรบ้างต้องการให้ผู้เรียนไปถึงมาตรฐานตัวไหนบ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับความพร้อมของโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็คือได้นำเสนอไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการหลักสูตรนะคะ ลองมาดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าในการบริหารจัดการหลักสูตรเราดำเนินการอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็คือในการเป้าหมายของผู้เรียนนะคะก็จะมีในเรื่องของ เราจะกำหนดให้เป็นรายวิชาพื้นฐานนะคะ เพิ่มเติมได้ตามความต้องการของสถานศึกษานะคะเราต้องวิเคราะห์จากตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คงไม่นำเสนอในรายละเอียดนะคะเพราะว่าเราได้เกริ่นนำไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ในส่วนของการบริหารหลักสูตรนะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะตารางที่เราได้นำเสนอไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูในการกำหนดรหัสวิชานะคะเพื่อให้มีความเข้าใจตรงกันนะคะ ที่ได้ นำมาเรียนเสนอนะคะคือหลายท่านก็คงจะเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่ารหัสวิชานะคะโดยเฉพาะคุณครูผู้สอนนะคะแล้วก็คุณครูวิชาการที่ทำในเรื่องของหลักสูตรนะคะ แต่หลายท่านก็ยังให้รหัสผิดนะคะรหัสผิดโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่พลเมืองอย่างนี้นะคะแล้วก็การใส่รหัสต่อเนื่องในระดับชั้นมัธยมศึกษาอย่างนี้นะคะภาคต่อภาคนะคะ ในการกำหนดรหัสวิชานะคะเพื่อให้เกิดความสะดวกความเข้าใจตรงกันในการสื่อสารนะคะเราจำเป็นต้องกำหนดรหัสวิชาอย่างเป็นระบบนะคะซึ่งในที่นี้นะคะก็คงจะเสนอว่าเราจะจัดรหัสวิชา นะคะอย่างเป็นระบบโดยใช้ตัวอักษรด้วยนะคะระบบรหัสวิชานะคะการกำหนดรหัสวิชาควรใช้ตัวเลขอาราบิกนะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของเราจะกำหนดรหัสเลขนะคะให้เป็นตัวเลขอาราบิกนะคะ เพื่อสื่อสารและการจัดทำเอกสารหลักฐานการศึกษานะคะสำหรับรายวิชาพื้นฐานและรายวิชาเพิ่มเติมนะคะตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 นะคะประกอบด้วยอักษรและตัวเลข 6 หลักนะคะ ก็คือให้ทำเป็น ตัวเลขอาราบิกนะคะเพื่อเป็นการสื่อสารแล้วก็เป็นมาตรฐานนะคะซึ่งจะส่งผลในเรื่องของการเทียบโอนรายวิชาที่เด็กย้ายด้วยนะคะก็ขอความร่วมมือคณะคุณครูเราว่าให้ใช้รหัสที่เป็นตัวเลขอาราบิกนะคะ เราจะมาดูองค์ประกอบของ รหัสตัวเลขทั้ง 6 หลักนะคะว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ อันนี้ท่านที่รู้แล้วก็ฟังไปนะคะท่านที่ยังไม่รู้ก็จะได้รู้ตอนนี้นะคะ รหัสรายวิชานะคะหลักที่1นะคะ หลักที่1นี่จะบ่งบอกในเรื่องว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะถ้าทอทหารก็กลุ่มการสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คอควายก็จะเป็นในเรื่องของคณิตศาสตร์นะคะกลุ่มสาระวิทย์กลุ่มสาระสังคมกลุ่มสาระ สุขศึกษาและพละศึกษาเราจะใช้พอพานนะคะกลุ่มสาระศิลปะกลุ่มสาระการงานอาชีพนะคะ ส่วนสี่เหลี่ยมที่เห็นตรงนี้ก็คือในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะคะเราจะไม่มีคำว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะคะเพียงแต่ว่าในการใส่ตัวอักษรนะคะเราจะใส่ตามรายวิชาตามภาษาที่เรานำมาจัดนะคะ อย่างเช่นโรงเรียนได้จัดภาษาอังกฤษเราก็จะใช้ตัวคำว่าออ่างนะคะถ้าโรงเรียนเปิดสอนภาษาจีนเราก็จะใช้คำว่าจอจานนะคะถ้าเปิดสอนภาษาญี่ปุ่นเราก็จะใช้คำว่ายอผู้หญิงนะคะในนี้จะมีรายละเอียดในเล่มของ มิติที่1ไว้ให้แล้วนะคะ นอกเหนือจากที่เขากำหนดนะคะก็คือเราต้องขออนุญาต สพทนะคะเขาจะมีตัวอักษรที่กำหนดให้แล้วนะคะในหลักที่2นะคะหลักที่2เนี่ยจะบ่งบอกในเรื่องของระดับการศึกษานะคะว่าถ้าเป็นเลข1นะคะก็จะเป็นในระดับประถมศึกษานะคะถ้าเป็นเลข2ก็จะเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะถ้าเป็นเลข3จะเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ในหลักที่3นะคะหลักที่3นี่จะบ่งบอกให้เห็นถึงความหมายว่าเป็นปีในระดับการศึกษาของผู้เรียนนะคะถ้าเป็นเลข0ไม่กำหนดปีที่เรียนนะคะ ถ้าเป็นเลข1ก็หมายความว่า ชั้นนั้นจะเป็นชั้นป.1 หรืออาจจะเป็นม.1 นะคะหรืออาจจะเป็นม.4 ในมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ถ้าเป็นเลข2หมายถึงชั้นป.2 ในระดับประถมหมายถึงชั้นม.2 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หมายถึงม.5 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ถ้าเป็นเลข3นะคะ ก็หมายความถึงว่าในระดับชั้นป.3 นะคะของระดับประถมศึกษานะคะชั้นม.3 ของระดับมัธยมศึกษาตอนต้นชั้นม.6 ของระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ เลข4นะคะจะเป็นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4นะคะ มัธยมต้นมัธยมปลายไม่มีแล้วนะคะ เลข5จะเป็นชั้นป.5 นะคะเลข6จะเป็นชั้นป.6 นะคะส่วนในหลักที่4นะคะหลักที่4จะเป็นประเภทของรายวิชานะคะถ้าเป็นเลข1บ่งบอกถึงว่าเป็นรายวิชาพื้นฐานนะคะ เป็นเลข2บ่งบอกถึงว่าเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะคะ ส่วนหลักที่6หลักที่5กับหลักที่6นะคะจะเป็นลำดับของรายวิชานะคะเป็นลำดับของรายวิชาเรียงลำดับวิชาที่1ลำดับวิชาที่2ซึ่งตัวนี้จะเห็นชัดในเรื่องของ สังคมศึกษานะคะที่เรากำหนดเป็น2รายวิชานะคะก็คือสังคมศึกษาแล้วก็ประวัติศาสตร์อันนี้จะเป็นลำดับที่1ลำดับที่2นะคะ นอกนั้นจะเป็นในเรื่องของ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเราก็จะไม่พูดถึงนะคะ ทุกรายวิชาต้องมีรหัสวิชานะคะไม่ว่าจะเป็นรายวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติมอันนี้ต้องมีรหัสวิชานะคะส่วนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนไม่กำหนดรหัสวิชานะคะเราก็จะว่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนไปเลยนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างกิจกรรมแนะแนวกิจกรรมลูกเสือกิจกรรมชุมนุมชมรมนะคะเราก็จะว่าไปตามนี้เลยนะคะ ดูตัวอย่างของรหัสวิชานะคะ อย่างเช่นนะคะพ23102นะคะ นี่คือพละศึกษานะคะ หลักที่ 1 พอพานนะคะ คือกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานะคะ หลักที่ 2 เป็นเลข 2 นั่นหมายความว่า อยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ หลักที่ 2 นะคะ เป็นเลข 2 นะคะ หลักที่ 3 เป็นเลข 3 นั่นหมายความว่า อยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เพราะว่าอยู่ระดับม.ต้นนะคะ หลักที่ 4 คือเลข 1 นะคะ เลข 1 ก็คือรายวิชาพื้นฐานนะคะ ถ้าเป็นเลข2นี่จะเป็นวิชาเพิ่มเติมนะคะ หลักที่ 5 และหลักที่ 6 02 02 ก็คือลำดับที่ 2 นะคะ ลำดับที่ 1 ในที่นี้อาจจะเป็นพ23101 ก็คือสุขศึกษานะคะ อันนี้คือตัวอย่างของรหัสวิชานะคะ